กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของ เพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง เป็นเจ้าของครองใจเด็ดดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลม เปิ้นทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสม เป็นกุหลาบเวียงเหนือ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า คุณผู้ฟังทั้งป้าจายแม่ยิงชาวเหนือชาวอีสานภาคกลางภาคใต้นะคะ วันนี้นะคะมาแล้วมาแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยได้แบบว่าทำหลายคลิปในแต่ละวันนะคะ นางฟ้ามีหลายสิ่งต้องทำนะ แต่ก็ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาหาคุณผู้ฟังนะคะ เพราะว่าคุณผู้ฟังรอ standby ฟังนางฟ้าเหมือน 7-Eleven นางฟ้าจะมาหาคุณผู้ฟังเมื่อไหร่ คุณผู้ฟังก็เปิดรับแบบติ้งดึงติ้งดึง <laughs> ตลอดเวลาใช่ไหม เห็นนางฟ้าเป็นหมาเฝ้าเซเว่นใช่ไหมเนี่ย ใช่ มาค่ะวันนี้นะคะมีพลังงานดีๆ topic ดีๆนะคะ สื่อสารผ่านมาให้คุณผู้ฟังฟัง แล้วก็เป็นพลังงานที่แบบว่าใช้กันดาดเดือนทั่วๆไปในทุกๆวันคือไพ่อยากบอกอะไรคุณ ชื่อ topic วันนี้คือไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังของ FC เรามาสับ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 5ใบแรกนะคะ ดูซิเป็นพลังงานของใครหากแม้นว่าตรงก็คือตรง หากแม้นว่าไม่ตรงก็ถือว่า มาฟังความทะเลนเจ้าเล่ห์เซ็กซี่หน้า จีจ๊ะหน้าขย้ำของนางฟ้านะคะ5ใบแรกนะคะ ดูซิดูซิไพ่อยากบอกอะไร เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากส่งพลังงานผ่านไพ่ให้นางฟ้าเล่าเรื่องถึงคุณเกี่ยวกับอะไรดูซิ Six of Pentacles Five of Pentacles Two of Cups โอ้โห ขนาดสับแล้วก็เสียบแล้วก็สวบเนี่ย ออกมาเป็นแบบว่า Two of Cups The World ไพ่อยากบอกว่าตัวคุณเองนะคะจะมีชาวต่างชาติคนทางไกล ติดต่อมาหาดิวความสัมพันธ์แล้วก็คิดถึงมีคนทางไกล The World World Wide Web คิดถึงคุณมากอยากเจออยากประสานสายตา หากแม้นว่าเป็นคนในครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง แล้วก็มีหลายคนหลายสิ่งต้องการเจอคุณอยากให้คุณเดินทางไปหาใดๆก็แล้วแต่ แล้วมีไพ่ Two of Cups ออกมาคุณอาจจะเกิดราศีมีน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุม ราศีพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนนะคะไพ่อยากบอกว่าคุณนะคะจะได้เก็บเกี่ยวการเดินทางและจะมีคนคอยหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณจากการเดินทาง นางฟ้าไม่รู้ว่าสิ้นเดือนนี้หรือว่าสัปดาห์นี้คุณผู้ฟังจะเดินทางไกลไปไหนกันหรือเปล่าแต่จะมีสิ่งดีๆรออยู่ที่ปลายทางนะคะ หากแม้นว่ากลับต่างจังหวัดใดๆก็แล้วแต่จะมีคนคอยต้อนรับแล้วก็อยากเจอคุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนที่เคยชอบเคยปลื้มเคยจีบคุณหรือว่าดีลความสัมพันธ์กับคุณ ตัวเขาอาจจะไปทำงานอยู่ต่างประเทศ ตัวเขาอาจจะอยู่เมืองไทย แล้วก็เขาอาจจะบอกว่า เธอเลยจะกลับมาหานะ เขาอาจจะกลับมาหาคุณนะคะ เขาจะเอาความสุขความมั่นคง แล้วก็เอาสิ่งดีๆ แลกเปลี่ยนกันระหว่างคุณกับเขานะคะ เขารู้ว่าคุณน่ะ มีการรอคอยกันอยู่นะคะ แล้วก็ไฟ 5เหรียญแล้วก็6เหรียญเป็นการรอคอยที่แบบว่าคนหนึ่งนะคะ อยากเป็นผู้ให้อีกคนหนึ่งอยากเป็นผู้รับนางฟ้ามองว่าจะมีคนทางไกลชาวต่างชาติดีลความสัมพันธ์กับคุณไว้ระดับแบบว่า Two of Cups กับ Ten of Cups อะเขารักคุณแล้วก็อยากหยิบยื่นสิ่งดี แล้วก็มองคุณเป็นคนในครอบครัว แล้วก็จะมีการ take action สื่อสาร แล้วก็เขามีบางสิ่งบางอย่าง อยากจะให้คุณอยู่ที่ว่าคุณจะรับไหมนะคะ นี่คือพลังงานใบแรก ความสัมพันธ์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางครอบครัวทางเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าคนรัก จะเป็นคนทางไกล ติดต่อมาแล้วก็อยากเจอคุณผู้ฟังมากๆ แล้วก็นำพาสิ่งดีๆ มาให้คุณนะคะ แค่ The World กับ Two of Cups ออกมา ตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี แล้วก็มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะมี World Wide Web ออกมาและที่สำคัญ คนที่จะมาเจอคุณอยากเจอคุณเนี่ยคิดว่าคุณคือคู่ twin flame คู่ twin flame คู่แท้ soulmate ของเขานะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิแม่หญิงงามป้าใจงามของนางฟ้า จะมีผู้ใดติดต่อกลับมาหา ซุมหมู่เจ้ากัน <laughs> หรือคุณผู้ฟังอาจจะดีลความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติอาจจะเดินทางมาหา เพราะว่าแบบว่านะได้เวลาแล้วที่เราจะต้องดีลกันคุยกัน เดือนกันยาเป็นเดือนที่ดี เดือนเริ่มต้นแห่งธุรกิจการงานการเงินที่ดีนะคะ หากแม้ว่าใครทำอะไรวันที่ 9 กันยานะคะ ขอให้ปังๆนะคะ คุณผู้ฟัง มาค่ะไปต่อ 5 ใบนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณจะมีการสื่อสารจาก soulmate คนทางไกล แล้วก็หยิบยื่นความสัมพันธ์หยิบยื่นนั่นนี่ให้คุณอยู่ที่ว่าคุณอยากจะรับหรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะ มี 5 เหรียญแล้วก็มี 5 ดาบ 5 ดาบแล้วก็ four คนเกิดราศีพฤษภมาซ้ำแล้วก็ King of Cup King of Queen of Pentacles คนที่จะดิวความสัมพันธ์กับคุณนะ เป็นคนที่ศีลเสมอคุณฐานะการงานการเงินมั่นคง แล้วก็แบบว่ามีหน้าที่แล้วก็มีสังคมที่ดีมากๆ ซึ่งตัวคุณเองเป็น Queen of Pentacles น่ะ คุณก็มีความสุขเพียบพร้อม นางฟ้าคิดว่าคนต่างชาติคนทางไกลที่ดิวอยู่นะคะ จะมาเจอคุณภายในไม่เกิน 4 วัน 4 ชั่วโมง 4 สัปดาห์ หรือว่าดิวกันไว้อะมีเลข4อะอาจจะวันที่ 4 หรือว่าวันที่ 14 หรือ 24 ใดๆก็ได้นะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะเกิดวันที่ 4 ได้ ราศีเมษได้ ราศีเมษ ไฟเมษสิงห์ธนู ราศีพฤษภแล้วก็มีอัศวินดาบ เขาอยากบอกว่า คนคนนี้นะคะเป็นคนที่เมื่อก่อนในอดีตนะคะเคยแบบว่าคิดว่าตัวเองอะต่ำต้อยไม่คู่ควรกับคุณ เขาก็ไปมุมานะทำงานทำเงินหางานหาเงิน จนกลับมา take action หาคุณตอนนี้จากที่คุณเคยเป็น King Queen of Pentacles ราชินีเหรียญแล้วคุณต้องการความมั่นคงเรื่องงานเรื่องเงินใดๆ สมบัติใดๆกับเขา ตอนนี้เขามีพร้อมแล้วเขาอยากจะมาคุยกับคุณว่าทางธนาคารอาจจะอนุมัติให้ซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าผ่อนนู่นนี่นั่นได้แล้วนะเธอ หรือบางคนอาจจะไปทำธุรกิจมาแล้วมีเรื่องการเงินที่เป็นเงินก้อนเพื่อมาหยิบยื่นให้คุณนะคะ คุณผู้ฟังนี่คือพลังงานไพ่คือ มีคนทางไกลอยากเป็นครอบครัวกับคุณอยากสื่อสารผ่านไพ่ให้คุณรู้ว่าคุณคือความสุขของเขา เขาอยากเจอคุณผู้ฟังมากๆ อยากทำนั่นทำนี่ให้ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างอยากให้นางฟ้ามองว่าเป็นทรัพย์สินหรือว่าเงินทองนะคะ หรือเป็นข้อตกลงระหว่างคุณกับเขาที่ดีลกันไว้นะคะ ตอนนี้ธุรกิจการงานการเงินของคุณอาจจะได้เขา support ดูแลอยู่ทางเมืองไทยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มันมีไพ่ อัศวินดาบกับ Five of Swords ออกมา เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้เขาไม่รู้หรอกนะว่าคุณน่ะเป็นยังไงแบบความรู้สึกคุณข้างในเพราะว่าความไกลกันนะแต่เขารู้แต่ว่าเขาจะมาเคลียร์เขาอยากเจอแล้วเขาอยากจะแบบว่าปลดเปลื้องพันธนาการที่แบบติดค้างคาใจใดๆเกี่ยวกับคุณเขาอยากให้คุณลืมให้หมดแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้คุณหรือหากตัวคุณเองอาจจะไม่ลืมรักครั้งเก่าอดีตครั้งเก่าใดๆก็แล้วแต่นะคะ เขาจะมาทำให้คุณลืมทุกสิ่งเรื่องราวในอดีตที่มันหดหู่ทุกข์ระทมขมขื่นเศร้าใจใครที่ทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ใจคนคนนี้จะมาเคลียร์มาเป็นพลังงาน New Love แล้วก็เป็น Two of Cups เป็นความมั่นคงและที่สำคัญเขามีหน้าที่การงานการเงินที่ดีด้วย คนคนนี้อาจจะเกิดวันศุกร์วันอังคารวันเสาร์วันพฤหัสวันจันทร์นะคะมีสีตามวันอังคารเสาร์พฤหัสจันทร์ออกมานะคะตัวเขานะคะ อาจจะเกิดราศีกุมราศีเมษราศีพฤษภราศีตุลนะคะแล้วก็ราศีมังกรคนที่จะเข้ามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจากการเดินทางไกลเพื่อมาหาคุณผู้ฟังนะคะบางครั้งหากแม้ว่าเขาเป็นชาวต่างชาติหรือว่าสถานะทางแบบ คนละศาสนากับคุณผู้ฟังเขาอาจจะมาเคลียร์กับคุณผู้ฟังแบบเธอเราจะยอมแบบว่าเปลี่ยนก็ได้นะหรือเราจะยอมมาเรียนภาษาเธอใดๆเหล่านั้นเขาจะยอมทำเพราะว่าเขาคิดว่าคุณคือคนที่เขารักมากๆแล้วก็เป็น Soulmate Twin Flame คู่แท้ของเขานะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงาน5ใบค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณจะเจอ soulmate คู่แท้เป็นคนทางไกลต่างชาติได้ต่างจังหวัดได้ไกลๆได้มาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณแล้วก็ข้อตกลงระหว่างคุณกับเขามันจะเกิดขึ้นนะคะมีการหยิบยื่นข้อเสนอให้กันและกันนะคะอุ๊ยเอาใบนี้เลยนะดูสิ The Sun จบเลยใบเดียว คุณกับเขานะคะเขามองว่าคุณเป็น The Sun ทำไมเขาถึงต้องเดินทางมาหาคุณมีราศีธนูออกมาชาวราศีกุมราศีธนูราศีพฤษภนะคะอยากให้คุณรู้ว่าคุณคือความสุขของเขา The Sun ขี่ม้าตัวคุณเองนะคะอาจจะเกิด ปีมะเมีย ปีมะแม่ ปีมะโรง ปีมะเสง แล้วก็ปีละกา ปีขาน ปีจอได้นะคะ ความเป็นสุข ความสุขของคุณอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะคือคนที่แบบว่าเขาอยากให้นู่นนี่นั่น ตอนนี้หากแม้ว่าเขามีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อมกับคุณผู้ฟังนะ เขาอยากจะเสนอนู่นนี่นั่นให้คุณผู้ฟัง หมายถึงความชัดเจนด้วยนะ เสนอแล้วก็ยัดเยียดความแบบว่าสนิทแนบเนื้อ สนิทชิดเชื้อ เป็นแฟนกันไหม เป็นแฟนกันไหม จริงจังเลยไหม ใดๆเหล่านั้นนะคะ หากแม้ว่าคุณกับเขาเจอกันแค่ในโลกออนไลน์โลกโซเชียลก็อยากจะบอกว่าคนคนนี้พิศวาสคุณแบบว่า damage รุนแรงมากนะคะ ต้องการคุณแบบเป็นถึงความมั่นคงในชีวิตอะดูสิ King of Cups เขาอยากบอกว่าที่ผ่านมาเจออะไรมาก็ไม่รู้แต่ตอนนี้มาเจอคุณแล้วหยุดตรงนี้ที่เธอเขาอยากหยุดตรงนี้ที่คุณแล้วก็ร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณเพราะคุณคือ The Sun คุณคือความสุขความงดงามแสงสว่างในหัวใจเขาในตอนนี้นะคะ นี่คือพลังงานของไพ่อยากบอกนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะการงานการเงินที่แบบว่า คุณอาจจะเอาตัวรอดลึกลับเอาตัวรอดเก่งหลายๆสิ่งนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบทำ2สิ่ง3สิ่งในเวลาเดียวกัน เช่นแบบคุณมีจ็อบด้วยแล้วคุณก็มีงานประจำบางคนก็มีอีเวนต์เป็นแบบ ทำ YouTube หรือว่าทำ TikTok ไลฟ์ขายของเป็นงานอดิเรกใดๆเหล่านั้นล่ะคะ นี่คือพลังงานไพ่คือสิ่งที่คุณทำมันจะนำพาเรื่องเงินเรื่องงานแล้วก็ Passion Connection มาแต่ว่าเรื่องงานเป็นหลักๆ เรื่องเงินเป็นหลักๆนะคะ ไปต่อนะคะ พลังงาน5ใบนะคะ ดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกคะ นางฟ้าขอดื่มน้ำสักครู่นะคะ หนาวจังเลยขอปิดแอร์สักครู่นะ หนาวใจ หนาวกายห่มผ้า ถ้าหนาวใจต้องทำยังไง หนาวเนื้อห่มเนื้ออะไรแบบนั้นนะคุณผู้ฟังบอกมาค่ะ พลังงาน5ใบไพ่อยากบอกอะไรอีก โอ้โห พลังงานแห่งความสุข มีคน สเต็ง มีคนเกิดราศีสิงห์ ราศีมังกร แล้วก็เมษสิงห์ธนูออกมาชัด ราศีมังกรอีกแล้ว สิงห์เมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวสเต็ง เจ้าป่าจิตใจดีคนนี้นะคะ อยากบอกว่าเธอเรามาเริ่มต้นกันใหม่ไหม คนที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นคนเกิดปีขานปีเสือ ราศีสิงห์ ราศีมังกร ราศีเมษ ราศีกุม เขาอยากบอกว่าเธอ สิ่งไหนที่แบบว่าทำให้เราเจ็บปวดอ่ะ เขาอยากบอกว่าเธอไม่ต้องพูดได้ไหม อย่าพูดได้ไหม หรือสิ่งไหนที่เขาเคยพูดให้คุณเจ็บปวดทุกข์ใจ เขาอยากบอกว่าเขาจะถอนคำพูดนะคะ เขาอยากขอโทษขอโอกาสคุณ แต่ถ้าหากว่าไม่มีเรื่องเม้งกัน เขาอยากจะบอกว่าเธออยากเจอเธอมากเลยอ่ะ เขานะคะอยากเดินทางมาหาคุณมันมีไพ่แบบว่าพุ่งทะยานมาเนี่ยหลายรอบแล้วนะ พลังงานความสุข พลังงานความน่ารัก พลังงานความเลอค่าสวยฉลาดเก่งของคุณน่ะหาคนเทียบเปรียบแบบคือหาตัวจับยากอะตัวคุณผู้ฟังของนางฟ้าเขาอยากบอกว่าตอนนี้นะ คุณน่ะเป็นคนที่หาตัวจับยากแต่เขาอยากเป็นคนที่อยากให้คุณจับตัวเขานะคะ สเต็งราศีสิงห์คุณกับเขานะคะ อาจจะนิสัยต่างกันนางฟ้ามองอาจจะนิสัยต่างกันคนนึงอาจจะแบบว่าดุดัน เงียบขรึมไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยต้องการเรียกร้องความรักตลอดเวลา แต่อีกคนนึงก็จะเป็นอะไรที่แบบชอบนัวเนียชอบให้ชอบเปย์ชอบแบบว่าประเคนนู่นนี่นั่นให้พอแบบได้คุยได้คบได้รู้จักกันมันก็เลยแบบไปกันได้ เพราะว่าอะไรที่มันถ้าเหมือนกันเกินไปอ่ะมันจะไปกันไม่รอดเพราะมันจะรู้ไส้รู้พุงกันนะคะ นี่คือพลังงานไพ่อยากจะบอกว่ามีคนที่แบบว่าแตกต่างจากคุณมากแต่เขารักคุณมากชอบคุณมากอยากเดินทางมาหาคุณแล้วเขาจะยอมลดอีโก้แล้วก็ทำสิ่งดีๆเกี่ยวกับคุณในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ สเต็งราศีเมษราศีสิงห์ราศีกุมราศีมังกรราศีธนูนะคะ นางฟ้าขอใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ คุณผู้ฟัง เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบคือ อยู่ใกล้ๆคุณน่ะไกลแค่ไหนถ้าเขาได้เดินทางมาเจอคุณใช่ไหมเขาก็อยากตัวติดคุณอยู่กับคุณทั้งวันน่ะมุดกันอยู่ทั้งวันซุกกันอยู่ทั้งวันคุณกับแฟนอาจจะเป็นคนที่นิสัยแบบว่าติดแฟนน่ะในกล้องวงจรในวิดีโอคอลในโทรศัพท์ก็ติดกันแล้วใช่ป่ะคุยกันจนสายไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชีวิตจริงตอนเนี้ยคือแบบว่านะชีวิตจริงตอนเนี้ยคือแบบคุณแบบนอกจากจะติดเขาอะเขาติดคุณด้วยแล้วที่สำคัญไกลแค่ไหนคือใกล้ต่อให้ไกลแค่ไหนเขาก็จะรีบมาหาคุณมาเจอคุณนะคะขอพลังงานอีก5ใบนะคะดูซิไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังของนางฟ้าตอนนี้มันแจ้งเตือนแบตหมดแล้วอะ ไม่รู้จะอ่านได้อีกนานไหมนะคะแบตมือถือนางฟ้าจะหมดนะคะ มาค่ะโอ้โห The Lover จบเลยรักฝังตึงใจมีคนเกิดราศีเมถุนราศีเมษราศีมีนอยากมาเจอเธอมากเลยมีนเมษเมถุนไฟธนูสิงห์ตอนนี้นะคะเขามองคุณเป็นราชินีเหรียญแล้วก็เป็น High Priestess แล้วเป็น The Lover รักรักจนไม่รู้จะรักยังไงแล้ว อยากรู้ไหมว่ารักแค่ไหนรักแค่ไหนบอกใครไม่ได้คนคนนี้นะคะคุณลุงคุณปู่ป๋าสปอร์ตใจดีคุณตาคุณทวดหรือใดๆก็แล้วแต่คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งที่มีแบบว่าพลังงานของความเป็นผู้บริหารเก่งกาจเฉลียวฉลาดแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณคือความสุขของเขามันคือไพ่ความสุขแล้วก็ไพ่แบบว่าคุณสวยน่ารักเลอค่า luxury เขาวันๆก็ได้แต่ส่องมองคุณส่องทางโซเชียลมันไม่สาแก่ใจเขาอยากมาส่องใกล้ๆเขาเลยอยากจะเดินทางมาหา พลังงานชาวต่างชาติคนทางไกลมาแรงมากอยากดีลความสัมพันธ์กับคุณ คุณเป็นคนที่แบบว่าสวยงดงามเหมือนราชินีพระจันทร์ จมูกกระสันเป็นคม เส้นผมก็ทำไฮไลท์ คุณเป็นคนที่แบบว่าน่ารักมีเสน่ห์เย้ายวน แล้วก็คุณมีสไตล์เป็นของตัวเอง คุณอาจจะเป็นคนชอบแบบว่ากลิ่นหอมๆ ชอบน้ำหอม ชอบเทียนอโรมา ชอบจุดเทียน แล้วก็แบบว่าฟังเพลงชิลๆโรแมนติกเหมือนนางฟ้านะคะ ตัวคุณเป็นคนที่แบบว่ามีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนใคร แล้วเขาก็ชื่นชมคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยคนคนนี้เขาอยากบอกว่าเธอไม่เจอไม่ได้แล้วแบบไม่รักไม่ได้แล้วของเพลงพี่มอสเลยนะแบบคือแบบเจอแบบนี้ไม่รักไม่ได้แล้วเขาอยากบอกว่าต้องเจอเท่านั้นต้องมาหาเท่านั้นนะคะ พลังงานวันนี้คือออกมาแบบว่าโอ้โหขอจบแค่5ใบนี้นะคะเขาอยากบอกไพ่อยากบอกคือมีคนคนหนึ่งที่รักคุณมากเสน่หาหวงแหนคุณมากและอยากเจอคุณมากแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาห่วงใยคุณจริงๆแล้วก็ passion หน้าที่การงานของคุณน่ะเขาชื่นชมหมดไม่ว่าคุณจะทำอะไร คนคนนี้นั่งชื่นชมนั่งซอมเบิ่งอยู่ในพื้นที่ตัวเองแล้วก็การงานการเงินเขาก็มีค่อนข้างเยอะมากๆนะคะเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาจะขยันอดทนแล้วก็เก็บตังค์เก็บตังค์เพื่อเดินทางมาหาคุณนะคะราศีเมษราศีมีนราศีเมถุนราศี สิงห์แล้วก็ราศีธนูแล้วก็มีราศีพฤษภออกมาราศีกุมนะคะรักห่วงใยห่วงแหนอยากเจอไพ่อยากบอกว่าคุณรู้ไหมมีคนคิดว่าคุณเป็นรักแท้แล้วก็คุณอาจจะเจอแล้วนะคนที่รักคุณจริงๆไม่หวังแบบว่า รักโดยไม่มีข้อแม้รักแล้วรักเลยรักจริงหวังแต่งรักจริงหวังผูกพันไปจนชาตินี้ตราบนิรันดร์นะคะคุณผู้ฟังนี่คือพลังงานน่ารักสั้นๆเดี๋ยวไว้ดึกๆจะทำคลิปยาวให้ฟังนะคะ bye bye happy take care มีความสุขทุกคนนะคะ